สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธนิสิทธิพงศ์นะครับกับ Better Trade ภาคความรู้นะเป็น knowledge นะครับพิเศษเลย ตอนนี้เราพูดถึง mindset กันไปแล้วต่อมานะครับ เราจะพูดถึงการเตรียมตัวขั้นพื้นฐานสุดๆเลย คือการวางแผนทางการเงิน จริงๆแล้วเนี่ยเวลาทุกคนเนี่ยที่ก่อนจะเริ่มลงทุนเนี่ยนะครับควรจะมีคือต้องบอกก่อนวิชาการลงทุนเนี่ยมันเป็น subset หรือมันเป็น ส่วนหนึ่งของวิชาวางแผนทางการเงิน ซึ่งจริงๆแล้วคุณจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมบางอย่างเพื่อการลงทุน คุณต้องเตรียมความพร้อมทางการเงินบางอย่างถึงค่อยมาลงทุน ถ้าเกิดว่าคุณไม่เตรียมความพร้อมบางอย่างเพื่อ เพื่อมาลงทุนแล้วคุณมาลงทุนเลย คุณจะมีความเสี่ยงแล้วคุณอาจจะเกิดเจอวิกฤตในชีวิตหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องวางแผนทางการเงินให้พร้อมก่อนอ่ะวันนี้เราไปดูว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนมาลงทุน วันนี้เราพูดถึงการวางแผนทางการเงินนะ เราจะไม่ลงลึกมาก นะครับ เราจะไม่ลงลึกมาก นะอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าคุณจะมาลงทุนนะ อย่างแรกเลยที่คุณจำเป็นที่จะต้องผ่านก่อน อย่างแรกเลยคือรายได้ มากกว่ารายจ่ายให้ได้ก่อน นะ รายได้มากกว่ารายจ่าย จนกระทั่งเกิดอะไรครับ เกิดกระแสเงินสดสำรอง คือเกิดเงินออมดีกว่าเนี่ยอ่าทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆ เกิดเงินออม ถ้าจะปลอดภัยมากๆเลยนะ เงินออมที่ยังไงครับ แน่นอน โอ้อันนี้ปลอดภัยแล้ว เริ่มแล้วมีคุณ บางคนเนี่ยเงินออมอาจจะไม่แน่นอนแต่มันจะมีก้อนที่แน่นอน เช่น คุณอาจจะ มีเงินออมไม่แน่นอนในแต่ละเดือน แต่พอคุณคิดแล้วส่วนน้อยจริงๆ คุณอาจจะมี คุณอาจจะได้บางบางเดือนหมื่นหนึ่งบางเดือนห้าพันบางเดือนสามพันบางเดือนห้าร้อยแต่แน่แน่แน่นอนคุณเลยคุณอาจจะห้าร้อย เออนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเงินออมแน่นอนอยู่แหละก้อนเล็กช่างมันแหละแต่มันควรจะนะ อย่างที่สองคือเงินสดสำรอง เงินสดสำรองตรงนี้หมายความว่าเผื่อฉุกเฉินดีกว่าเผื่อเผื่อเงินสดสำรองตรงนี้หก หกเท่าของค่าใช้จ่าย หกเท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะ เผื่อว่ารายได้ตรงนี้เป็นปัญหามันจะอยู่ไปได้หกเดือน ใช่ไหม อันนี้สำคัญมากใครที่รายได้ยังน้อยกว่ารายจ่ายไม่ควรมาลงทุนนะ บางคนคิดว่ามาลงทุนหรือมาเก็งกำไรเช่นบางคนไปเล่น forex อ่ะนึกออกป่ะไปเก็งกำไร คือรายได้เราไม่พออยู่แล้วอ่ะยังไม่พอรายจ่ายเลยแล้วเราก็ไป ไปเสี่ยงลงทุนหรือไปเสี่ยงเก็งกำไรเพื่อหารายได้เพิ่มอันนั้นอันตรายเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเราไปเสี่ยงหรือไปลงทุนเราเรียน mindset อะไรแล้วเราเริ่มต้นจากไม่รู้นึกออกใช่ป่ะเราเริ่มต้นจากไม่รู้และเราก็ต้องเริ่มต้นจากผิดพลาดก่อนถ้าเราเริ่มต้นจากผิดพลาดก่อนแสดงว่าเราจะผิดมากกว่าถูกเราจะเจ๊งมากกว่าได้กำไร ในเมื่อชีวิตคุณตอนนี้นะรายได้คุณเนี่ยยังไม่พอรายจ่ายเลยแล้วคุณไปเริ่มต้นเนี่ยคุณก็ต้องขาดทุน พอขาดทุนแล้วคุณก็ยิ่งช็อตหนักกว่าเดิมนึกออกไหม เหมือนกันน่ะพอคุณมีเงินออมแล้ว ถ้าคุณเอาเงินออมทั้งหมดมาลงทุนถ้าคุณเอาเงินออมทั้งหมดคุณก็ไม่มีเงินออมเลยใช่ป่ะ เวลารายได้คุณช็อตปุ๊บคุณก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยต้องมีผ่านเลเวลหนึ่งไม่พอนะคุณต้องผ่านเลเวลสองด้วย คุณต้องผ่านเลเวลสองด้วยคุณต้องมีเงินสดสำรองด้วย อย่างที่สามจริงๆแล้วอันนี้ให้เป็นกรณีพิเศษอย่างนี้แล้วกันใครที่มีรู้สึกว่ามีมีภาระดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าภาระแล้วกันนะ ภาระที่ต้องรับผิดชอบอ่ะ คือหัวใจสำคัญของการวางแผนทางการเงินมันจะมีอย่างนี้เราจะพูดถึงว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะครับให้แบบว่า ไม่ว่าคุณจะตายตอนนี้ถ้าเกิดคุณตายเร็วอ่ะคุณไม่เครียดอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณตายช้าคุณก็ไม่เครียดไอ้ที่คุณมาลงทุนเนี่ยจริงๆเพราะว่าคุณคุณกลัวตายช้าใช่ไหมแล้วเงินไม่พอเกษียณถูกไหมเงินไม่พอใช้จ่ายเพราะว่าเงินมันเฟ้อนะตามบทแรกที่เราเรียนกันแต่มันจะมีกรณีหนึ่งที่ เราลืมคิดไปเออแล้วถ้าเกิดเราตายเร็วเหรอวะมันจะเป็นภาระคนข้างหลังไหมเช่นหนี้สินต่างๆหรือว่าเราเป็นคนหารายได้หลักหรือว่าเรามีลูกอยู่แฟนหาเงินคนเดียวอาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องประกันอะไรเงี้ยเรื่อง ภาระที่ต้องรับผิดชอบอ่ะคือเรามีเงิน cover ตรงนี้ก่อน เรียกง่ายๆว่าคุณควรจะไงครับจริงๆอยากจะให้คุณคิดอะไรป้องกันความเสี่ยงก่อนดีกว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่านะ เมื่อคุณมีรายได้มากกว่ารายจ่ายคุณมีเงินสดสำรองและคุณป้องกันความเสี่ยงพวกภาระที่คุณต้องรับผิดชอบแล้ว ใช่ปะ คุณจะเข้าสู่ step การลงทุนคือ step ที่สี่แล้วก็คือ เงินที่เกินจากตรงนี้นะเงิน ออมนึกออกปะคุณมีรายได้มากกว่ารายจ่ายคุณก็เหลือเงินออมคุณก็เก็บเงินออมไปเรื่อยๆปึ้ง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 จนกระทั่งเงินออมเป็นหกเท่าของค่าใช้จ่าย คราวนี้คุณก็จะเริ่มมีเงินส่วนที่เกินหกเท่าของค่าใช้จ่ายใช่ปะ ส่วนที่เกินหกเท่าค่าใช้จ่าย คุณก็ไป ป้องกันความเสี่ยงส่วนส่วนที่สามก่อนคุณก็ป้องกันความเสี่ยงตามกำลังเนี่ยไม่ต้องร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถูกป่ะ คุณก็ป้องกันความเสี่ยงไว้มีโอกาสค่อยสอนนะวางแผนการเงินคุณป้องกันความเสี่ยงพอคุณป้องกันความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งแล้ว บางคนเป็นตัวคนเดียวก็โชคดีพ่อแม่เป็นข้าราชการเกษียณอยู่แล้วหรือบ้านรวยอยู่แล้วก็ตัดปัญหาพวกนี้ไป นะครับนู่นนี่นั่นน่ะอ่ะ พอตรงนี้เสร็จแล้วพอเงินที่เกินส่วนที่สามคุณถึงค่อยเนี่ยตรงนี้แหละเป็น part ลงทุนของคุณ อ่าคุณจะเข้าสู่เลเวลของการลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงทุน ฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจฟังมาจากเทปนี้แล้วรีวิวบางคนลงทุนแล้วเร็วไปหมายความว่าลงทุนแล้ว ยังมาไม่ถึงเลเวลสี่หรือบางคนลงทุนแล้วมันทำให้เงินที่เราลงทุนมันไปกิน คือมันไปมันไปกระทบส่วนที่สามกับส่วนที่สองเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดี หนึ่ง สอง สามเนี่ยแข็งแรงทุกคนนะจะปลอดภัยเหมือนเหมือนเดิมนะเหมือนเราสอนเรื่องสุขภาพป้องกันก่อนแก้ไขใช่ไหมป้องกันก่อนแก้ไขการวางแผนทางการเงินโดยเบื้องต้นที่เราพูดถึงคือการป้องกัน เราป้องกันก่อนหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นกระบวนการป้องกันให้เราเกิดความมั่นคงปลอดภัยเสร็จแล้วส่วนที่สี่เนี่ยเราจะเสี่ยงโดยที่เอาเงินที่ไม่กระทบหนึ่ง สอง สามเนี่ยไปเสี่ยง เงินที่ไม่กระทบหนึ่ง สอง สามไปเสี่ยงเพราะงั้นเพราะงั้นลงทุนเริ่มต้นคุณจะเริ่มต้นจากผิดพลาดใช่ป่ะเพราะงั้นผิดพลาดเสียหายยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่กระทบหนึ่ง สอง สามคุณเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เครียดมากคุณก็เครียดระดับหนึ่งแต่คุณจะไม่เครียดมากเพราะยังไงคุณมีกินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ปลอดภัยอยู่แล้ว อ่าแค่นั้นเองนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยลงทุนเนี่ยคุณเริ่มต้นจากไง เสี่ยงต่ำไล่ไปเสี่ยงสูงอ่ะ อันนี้จะยิ่งถูกหลักมาถึงปุ๊บเริ่มต้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งซับเสี่ยงสูงเลย พอหนึ่ง สอง สามปั๊บคุณเริ่มต้นจากเสี่ยงต่ำไล่ไปเสี่ยงสูง เห็นไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนการลงทุนนะครับมีแค่นี้เอง